คนเกิดพุธกลางคืนนะครับสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาดูลักษณะแรกนิสัยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นปืนนะปืนลูกโม่เลยนะคือเขาเป็นคนที่คิดจริงนะทำจริงนะเป็นคนมุทะลุเป็นคนใจร้อนนะครับเอ่อเวลาทำงานเวลาการที่จะอยู่ร่วมกับใครเนี่ยคือไม่ค่อยยอมคนเท่าไหร่นะคือพูดจริงทำจริงมีสัจจะมีวาจาแต่ว่าใครมายุ่งใครมาทำร้ายจิตใจใครมาทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยโอ้โหคนคนนี้นะไม่ยอมคนเลยแหละนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ถ้าเป็นในบทของความรักหรือไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการขอเนี่ยคือเขาก็เหมือนเป็นคนขาดอะ <chuckles> ขาดความรักนะเอออยากให้คนมาดูแลอยากให้คนมาประคบประหงมอยากให้คนมาใส่ใจนะเป็นคนอ้อนเลยแหละนะในเรื่องของความรักก็แม้บทอันนี้แบบโอ้โหเป็นคล้ายๆแบบว่าหน้าเคร่งเครียดหน้าขมุกขมัวแบบไม่ยอมคนแต่พอมาในบทของความรักนี่ก็นะอ้อนมีลูกอ้อนมีอยากที่จะเข้าหามีความมุ้งมิ้งนะมีความ ใจอ่อนกับความรักอะไรแบบนี้เออเขาสติเขาค่อนข้างดีนะแล้วก็ยอม <chuckles> ยอมทุกๆอย่างเลยนะแพ้แพ้ใครไม่แพ้แพ้ความรักนะครับอ่ะมาดูซิในเรื่องของ ตัวเขานะครับเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นเป็นเขาเป็นคน introvert นะคือจริงๆเขาไม่ค่อยไม่ชอบวุ่นวายกับใครเยอะนะคือมีพื้นที่ของตัวเองมีความสุขในแบบของตัวเองไม่ต้องให้มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตเขาเยอะนะครับอ่ะดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ อายุมีโอกาสเท่ากับคุณนะครับ คนไทยหรือว่าต่างประเทศ เป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณชอบคนนี้จะทำอย่างไรจะครองใจเขาได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือดาบนะครับ คือคนคนนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักต้องการให้คนเข้าหานะคนเข้าหาบ่อยๆนะพบเจอบ่อยๆนะครับ พยายามช่วยเหลือนะในบางเรื่องที่เขาขาดว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตการวางแผนชีวิตนะการดูแลในเรื่องของสิ่งเล็กๆน้อยๆนะช่วยเขาคิดช่วยเขาแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เขาเครียดบางอย่างเขาบอกใครไม่ได้เพราะเขาไม่ยอมใครก็เลยปรึกษาใครไม่ได้และถ้าคุณเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้ให้กำลังใจเขาได้เนี่ยมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่อได้ไวไม่ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ลักษณะที่สองนะครับนิสัยเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ เข้าหานะเอ่อไพ่ใบเนี้ยบ่งบอกถึงการที่ตัวเขาเนี่ยคือเวลาทำอะไรเขาเปิดใจเออเปิดใจกับทุกๆคนนะพยายามที่จะช่วยเหลือคนด้วยซ้ำไปนะคือถ้ามองภายนอกเนี่ยเขารอบล้อมนะห้อมล้อมไปด้วยผู้คนห้อมล้อมไปด้วยอ่าเพื่อนๆนะลูกน้องเขาอะไรแบบนี้คือเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนและคนเนี่ยก็ชอบช่วยเหลือเขาด้วยเช่นกันนะครับ แล้วชื่อว่าทัศนคติเขาเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของไพ่เกี่ยวเบ็ดนะครับในเรื่องของความรักเขาเป็นคนติดแฟนเลยนะถึงแม้ว่าเขาห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนเยอะๆมากมายแค่ไหนก็ตามหากเขาได้มีความรักแล้วเนี่ย พร้อมทิ้งอ่าพร้อมทิ้งเพื่อนนะพร้อมทิ้งคนรอบข้างก็พร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักแบบเต็มที่นะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert extrovert นะครับ เขาเป็นคนชอบอยู่กับคนหลากหลายนะ ยิ่งอยู่คนเยอะๆเนี่ย เออ ยิ่งมีความสุขนะ ยิ่งใครให้กำลังใจเขา เขายิ่งมีพลังใจในการที่จะใช้ชีวิตเลยแหละนะครับ แล้วเขามีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเขามีอายุเท่าๆกับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าหากคุณอยากจะครองใจคนคนนี้นะ คุณชอบเหลือเกินนะ จะ จะครองใจคนนี้ได้อย่างไรบ้าง ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเจ้าชายถือเหรียญนะครับ ก็พยายามเข้าใจโลกของเขานะ เออ พยายามเข้าใจวิถีชีวิตของเขานะ เขาชอบอะไร เขาอยู่กับสิ่งไหน หากคุณชอบคล้ายๆกับเขา มีสิ่งไหนที่เหมือนๆกันเนี่ย ก็พยายามชวนคุยในเรื่องนั้นๆก็ได้นะ เออ ทำให้เขารู้สึก เออ เขารู้สึกโอเคนะ เขารู้สึกปลอดภัย เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้ บางครั้งเขามีเพื่อนหลากหลาย แต่ก็ปรึกษาให้กับเขาเนี่ยไม่ได้ทั้งหมด นั้นหากคุณเป็นที่พึ่งทางใจเขาได้ ให้กำลังใจเขาได้ เอ่อ คุยได้ได้แบบทุกๆเรื่องเนี่ย มันยิ่งทำให้ใจเขาเนี่ยเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูลักษณะที่สามนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร นิสัยตัวเขานะครับ มันเป็นในบุคคล เป็นบุคคลที่ชอบแต่งตัวนะ เออ เป็นคนแต่งตัวดูดี เป็นคนแต่งตัวเนี้ยบนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ต้องมีระบบ มีระเบียบ มีการวางแผนชีวิต มีการวางแผนชีวิตแบบ ห้า ปี สิบ ปีจะทำอะไรนะ วันอายุเท่านี้นะ ควรมีรถแล้ว อายุเท่านี้ควรมีบ้านแล้ว เขาก็น่าจะวางระบบแบบระเบียบแบบแผนตัวเองเนี่ย ได้แบบรอบคอบนะครับ แต่ถ้าหากคุณได้เจอเขาเนี่ย โอ้โฮ เขาเป็นคนแบบเวลาแต่งตัวก็มีความดูดีนะ เออ ไม่ว่าจะแต่งตัวอยู่บ้านก็ดูดีนะ เออ คือเขาเป็นคนค่อนข้างจะระเบียบเนี๊ยบในทุกๆมุมทุกด้านของการดำเนินชีวิตนะครับ ทัศนคติล่ะ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่อาบน้ำนะครับ คือเขาเป็นคนที่มีเหมือนผ่านความรักอะไรมาเยอะนะ คือเขาก็อยากที่จะได้ความรักดีๆนะ ความคิดต่อความรักเขาจึงอาจจะมีความกลัว มีความกังวลในเรื่องของความรัก กลัวจะผิดหวัง กลัวจะผิดพลาดนะครับ ในเรื่องความรักจึงอยากได้ความรักดีๆ คอย support จิตใจนะ คอยที่จะช่วยหนุนนำในทุกๆเรื่องที่เขาทำ ในเรื่องงาน ในเรื่องเงิน ในเรื่องของการหนุนนำให้ความรักให้ชีวิตดีไปตามๆกันนะครับ แล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะครับ มาดูซิว่าแล้วเขามีอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณนะครับ เขามีอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนไทยนะครับ หากคุณชอบคนคนนี้นะครับ จะทำอย่างไรจะครองใจคนคนนี้ได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของ Temperance นะครับ ในเรื่องของการเข้าหานะ ในเรื่องของการเรียนรู้ความเป็นตัวตนของเขาเยอะๆนะ ยิ่งคุณเข้าใจเขามากเท่าไหร่เนี่ย มันยิ่งทำให้คุณสามารถชนะใจเขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการที่รู้เขาทุกข์อะไร รู้เขาไม่สบายใจเรื่องอะไร รู้เขาเครียดเรื่องไหน คอยที่จะรับฟัง คอยที่จะพูดคุย คอยจะหนุนนำช่วยเหลือ และทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความเบาใจมากขึ้นจากสิ่งที่เขาผ่านผ่านความรักมาแย่ๆ ทำให้เขามองว่าคุณเป็นความรักที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจรับรักคุณได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่า จะเจอทั้งสามลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้างนะครับ สถานที่แรก ไพ่ขึ้นเป็นการที่คุณได้พบไปเจอคนคนนี้นะครับ จากบ้านใกล้เรือนเคียงนะ เป็นคนข้างห้อง เป็นคนข้างบ้าน เออ เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงของคุณ คุณอาจจะทำกิจกรรมแถวๆบ้านในหมู่บ้านของตัวคุณก็จะได้พบเจอได้ด้วยเช่นกันนะครับ สถานที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้พบเจอคนคนนี้จากโลกออนไลน์นะ คุณอาจจะไปในเรื่องของการที่ไปโพสต์นะ เอ่อ ใน Facebook ในช่องทางออนไลน์ของคุณนะ กับการแสดงความคิดเห็นต่างๆ เขามีโอกาสจะมากดไลค์คุณ มาแสดงความคิดเห็นต่อตัวคุณ มา support มาช่วยเหลือ มาให้กำลังใจตัวคุณในยามที่คุณไม่สบายใจนะ เขาก็จะพยายามมาทักหาคุณนะในโลกออนไลน์นะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นรับเลี้ยง อ่า รับเลี้ยง ถ้าหากคุณเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา ไม่ว่าจะเป็นน้องแมวนะครับ แล้วถ้าหากวันหนึ่งคุณได้ไป อ่า พาน้องหมาน้องแมวไปเดินเล่นนะ เขาเป็นคนรักสัตว์เหมือนกันนะ เขามาหาคุณ หรือว่าเขาเลี้ยงสัตว์เหมือนกับคุณได้มีการพูดคุยสนทนาในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะ และมีการต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ อันนี้ก็มีโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ ดูลักษณะที่ควรระวังนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นของมีค่านะครับ อืม น่ากลัวเหมือนกัน เพราะคือไพ่ขึ้นเป็นของมีค่าเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของสิ่งต้องระวังนะ มาพร้อมกับผลประโยชน์เหมือนกันนะครับ อ่ะ ไพ่ว่าไงต่อดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศครับ เอ่อ ในเรื่องของการที่เขาพยายามจะหาผลประโยชน์กับตัวคุณนะครับ พยายามที่จะ อ่า สร้างโปรไฟล์ตัวเขาเองเนี่ยดีๆนะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นภูมิหลังของเขานะ ไม่ว่าการเข้าหาได้แบบถูกจังหวะแบบทั้งที่เขาบอกเป็นเรื่องบังเอิญที่ได้พบเจอกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น stop นะ หยุด อืม เขาค่อนข้างจะมีแต่ความลับ อ่า ถ้าหากถามเรื่อง อ่า เรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวไปเจอได้ไหมนะครับ เรื่องของ อ่า บ้านของเขา เรื่องของอะไรบางอย่างที่เขาพยายามปกปิดปิดบังนะ มีความคลุมเครือค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ย คนคนนี้ไม่ได้มาใน ในรูปแบบของความรักนะ แต่ก็มีความแบบขายฝันนะ เออ รักจังเลย อยากแต่งงานด้วย มีความหวานนะ มีความหล่อ มีความสวยนะ ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วสิว่าถ้าเจอ คนนี้ลักษณะนี้นะครับ ไพ่จะแนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นห้วงเสน่หานะ มันคือความหลง คุณต้องเข้าใจ มันคือความหลง หลงในรูปนะ รูปลักษณ์หน้าตาสวยหล่อนะครับ หลงในฐานะที่เขาสร้างโปรไฟล์ขึ้นมา หลงในคำพูดเขาที่เขาสร้างความสวยหรูเอาไว้ สร้างขายฝันคุณเอาไว้ซะเยอะนะ สิ่งนี้มันทำให้คุณหลง แล้วคุณหลงก็ทำให้คุณหลงเชื่อเขา ก็มีโอกาสทั้งเสียเงินเสียทอง มีโอกาสทั้งถูกหลอก มีโอกาสทั้งทำให้คุณปวดจิตปวดใจนะ เสียเนื้อเสียตัวไปแล้วเนี่ย ก็ยิ่งต้องระวังเข้าไปใหญ่นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ ความรักที่ชอบ ดวงจีได้ ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจนะครับ